สวัสดีค่ะ วันนี้ kru champ จะมาเล่นมายากลให้ดูค่ะ kru champ มีลวดเสียบกระดาษ เดี๋ยวจะทำให้ลวดเสียบกระดาษนี้ลอยได้นะคะ จับตาดูดีๆนะคะ สงสัยแล้วใช่ไหมคะ ว่าทำไมลวดเสียบกระดาษถึงลอยได้ ทั้งๆที่ kru champ ไม่ได้ใช้มือจับลวดเสียบกระดาษยกขึ้นมาเลย ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า เจ้าแท่งสีดำๆนี้นะคะ ที่นักเรียนเห็นก็คือแท่งแม่เหล็กค่ะ ซึ่งแท่งแม่เหล็กจะสามารถดึงดูดลวดเสียบกระดาษนะคะ และเราจะเรียกแรงนี้ว่าแรงไม่สัมผัสค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับแรงสัมผัสกับแรงไม่สัมผัสกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูความหมายของแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัส kru champ มีอีกหนึ่งตัวอย่างให้นักเรียนลองคิดดูค่ะ ก็คือรถเล็กๆคันนี้ค่ะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าเจ้ารถคันนี้มันเคลื่อนที่ได้อย่างไรค่ะ รถเคลื่อนที่ได้ก็เพราะ kru champ ใช้มือดันรถนั่นเองค่ะ แต่แบบที่2 kru champ ไม่ได้ใช้มือดันรถเลยทำไมรถถึงเคลื่อนที่ได้ เฉลยนะคะ ก็คือใต้รถนี้ kru champ จะติดแม่เหล็กไว้ค่ะ แล้วก็จะใช้แม่เหล็กอีกแท่งหนึ่งนะคะ บังคับทิศทางโดยการวางใต้แผ่นสี่เหลี่ยมที่นักเรียนเห็นนะคะ แรงแม่เหล็กจะดึงดูดกันนะคะ แล้วก็ทำให้รถเคลื่อนที่ได้ค่ะ ทีนี้นักเรียนพอจะให้ความหมายของคำว่าแรงสัมผัสกับแรงไม่สัมผัสได้แล้วหรือยังคะ เดี๋ยว kru champ จะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆนะคะ แรงสัมผัสเป็นแรงที่ต้องมีการสัมผัสกับวัตถุ เพื่อให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ เช่น แรงดึงแล้วก็แรงผลักค่ะ นอกจากจะเกิดจากการใช้ส่วนต่างๆของร่างกาย หรือการใช้วัตถุสัมผัสกันโดยตรงแล้วนะคะ แรงลมค่ะ ที่กระทำต่อวัตถุก็เป็นแรงสัมผัสที่อากาศกระทำต่อวัตถุเช่นกัน การที่ลมพัดแล้วทำให้ใบไม้ปลิว หรือว่าแม้กระทั่งแรงจากลมพายุที่ทำให้บ้านเรือนเสียหาย ก็ถือว่าเป็นแรงสัมผัสเหมือนกันค่ะ ส่วนแรงไม่สัมผัสนะคะ เป็นแรงที่กระทำต่อวัตถุใด ๆ ได้ โดยไม่ต้องมีการสัมผัสอย่างเช่น แรงโน้มถ่วง หรือแรงแม่เหล็กที่เราได้ดูไป รวมถึงแรงไฟฟ้าด้วยค่ะ และวันนี้ kru champ ก็จะพานักเรียนมารู้จักกับแรงไม่สัมผัสนั่นก็คือ แรงแม่เหล็กค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าแม่เหล็กมีกี่แบบ จริงๆ แม่เหล็กมีหลายรูปร่างนะคะ แล้วก็มักจะเรียกตามรูปทรงค่ะ อย่างเช่น แม่เหล็กรูปเกือกม้านะคะ แม่เหล็กแบบตัวยูหรือว่าแม่เหล็กแบบกระดุมนะคะ แล้วแม่เหล็กมีกี่ขั้วทราบไหมคะ แม่เหล็กจะมี2ขั้วนะคะ ก็คือขั้วเหนือและขั้วใต้ค่ะ ส่วนแม่เหล็กนะคะ ก็จะมีสนามแม่เหล็กก็คือบริเวณที่แม่เหล็กส่งแรงไปถึงค่ะ ซึ่งนักเรียนสามารถทดลองโดยใช้ผงตะไบเหล็กนะคะ โรยรอบๆแท่งแม่เหล็กก็จะเห็นสนามแม่เหล็กแบบนี้ค่ะ ส่วนเส้นที่เขียนแสดงทิศของสนามแม่เหล็ก เราจะเรียกว่าเส้นแรงแม่เหล็กค่ะ โดยทิศทางนะคะจะออกจากขั้วเหนือและวนเข้าสู่ขั้วใต้ค่ะ และเมื่อเราทดลองแขวนแม่เหล็กอย่างอิสระนะคะ เราจะพบว่าแม่เหล็กจะวางตัวในแนวเหนือใต้ ดูจากการทดลองได้เลยค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เราก็จึงนำความรู้เรื่องแนวการวางตัวของแม่เหล็ก มาใช้ประโยชน์ในการทำเข็มทิศเพื่อหาทิศทางนั่นเองนะคะ ส่วนครั้งหน้าเราจะมาเรียนรู้กันว่าแม่เหล็กสามารถดูดวัตถุชนิดใดได้บ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ kru champ ต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ